คลิปนี้เรามารวมรีวิวคอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวแรกเป็นของ Tarte ตัวนี้มีความชุ่มชื้นค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวมาดู before after กันค่ะ Shu Uemura สีจะค่อนข้างติดเหลืองเลยค่ะตัวนี้ แต่ว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างแห้งนะคะ ลองใช้นิดเดียวก่อน ตัวต่อไป Tarte Shape Tape ตัวนี้ในตำนานเลยค่ะทุกคน ปิดแน่นปิดปังจริงๆนะคะ แต่ว่าใช้แค่นิดเดียวก็พอค่ะ แปรงเขาค่อนข้างใหญ่นะ ปาดนิดเดียวก็คือเต็ม ต่อไป Peripera ดีมาก เนื้อดีมาก แต่ว่าสีขาวมากค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นแบบสีของคนเกาหลีเนาะ ก็จะขาวกว่าผิวคนไทยไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ 4u2 เป็นคอนซีลเลอร์เนื้อบางๆที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ ราคาน่ารักด้วย After เป็นแบบนี้ ต่อไปเป็นของ BK ค่ะ คอนซีลเลอร์สำหรับคนเป็นสิว เนื้อจะออกเป็นครีมๆเลยนะคะ ใช้ปิดสิว รอยสิว หรือว่าจะใช้ใต้ตาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้กับใต้ตาก็ไม่ต้องเยอะนะ เนื้อเขาหนักอยู่เหมือนกัน เป็นของ L'Oreal ค่ะ ตัวนี้ปกปิดค่อนข้างดีนะคะ น้องๆ Tarte Shape Tape เลยค่ะ จะบอกว่าทรงคล้ายกันมาก ขวดแปรงคล้าย Tarte Shape Tape มากเลยค่ะ After ได้แบบนี้ ต่อไปเป็นของ Urban Decay ค่ะ Stay Naked ตัวนี้เนื้อจะค่อนข้างบางนะคะ เมื่อเทียบกับตัวก่อนๆมาเนี่ยเนื้อหนักกว่าเยอะเลย ประมาณนี้นะ ตาเริ่มแดงแล้วนะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ มีความเช็ดบ่อยนิดนึงก็เลยตาแดงแต่ว่าอยากรีวิวให้เห็นนะคะ Before ก็จะมีความแพนด้ามากๆเลย ต่อไปอีก Cosmetic ค่ะ ตัวนี้เนื้อเข้มข้นอีกเหมือนกัน ใช้น้อยๆก็พอนะคะ ใช้ประมาณ 1 เม็ดถั่วเขียวอะค่ะ ประมาณนี้ ที่จริงใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะ 1 เม็ดก็คือเพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก ต่อไปจะเป็นของแถมนะคะ Tarte Shape Tape ตัวนี้เป็น highlighter ค่ะ ก็คือสามารถใช้กับใต้ตาก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวไฮไลท์แบบครีมก็ได้ค่ะ ลองให้ดูนะ ใต้ตาจะสว่างขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้นค่ะ ได้ประมาณนี้ ของแถมตัวที่2 ตัวนี้เป็น Color Corrector สีชมพูนะคะ สีจะออกพีชๆนิดนึงค่ะ สามารถใช้ก่อนการลงคอนซีลเลอร์ได้ จะช่วยฆ่ารอยดำใต้ตาของเราค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ Before แล้วก็ลงตัว Color Corrector ลงไปนะคะ After ได้ประมาณนี้ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ทับได้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ